ผมอภิสิทธิ์ภูใจแสงผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกเครือหมู่ที่3ตำบลเม่าอำเภอ yangtalat จังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนสายนี้มีผลผู้คนรักกัน นี่คือวิถีชุมชนบ้านโคกเครือหมู่ที่3
พี่น้องชาวบ้านโคกเครือเป็น มหากรุณาธิคุณ เป็นอย่างยิ่ง ที่ชาวบ้านโคกเครือได้ รับ เมล็ดพันธุ์พระราชทาน จากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ขยายเมล็ดพันธุ์ส่งต่อให้จนครบทุกครัวเรือน ขอบพระคุณครับ
บ้านโคกเครือก็เป็น ศูนย์เครือข่ายบวร พัฒนาอำเภอ yangtalat ที่ได้เปิดโครงการ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาเปิดโครงการให้กับ ชุมชนบ้านโคกเครือหมู่ที่3วิถีชุมชนของพี่น้องชาวบ้านโคกเครือนะครับเป็น หมู่บ้าน ชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตถีแล้วก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง ผมเองนะครับก็ได้ส่งเสริมเกษตรกร ให้ปลูก พืชผักสวนครัวอะไรที่ทำเองได้แล้วปลูกกันเองได้ยกตัวอย่างนี้ก็คือผักกระแยงนะครับผักกระแยงซึ่งสามารถไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในทุ่งนา ไม่จำเป็นต้องอยู่ทุ่งนานะครับเราสามารถปลูกที่ทำกินกันได้ แล้วก็อันนี้สะระแหน่ครับ ไม่ต้องปลูกเยอะครับปลูกเพียงพอที่จะอยู่กินในครอบครัวแล้วเหลือที่เหลือก็แบ่งปันกับชุมชนนี้ก็เป็นมะเขือ นะครับมะเขือเทศนะครับ กะเพรา นะครับมีกะเพรา อันนี้มะนาวนะครับ นี่คือเราปลูก ส่งเสริมให้กับ ชุมชนสิ่งที่ใช้นะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีเราจะใช้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอก ในการ ปลูกเพราะว่าเราปลูกเองกินเองครับนี่คือ ครอบครัวของตัวอย่างนี่ ก็มีมะนาว ผักไชเท้าแล้วก็ โหระพา เรามีให้กินนะครับแล้วก็เป็น นี่ผักขมใหญ่โบราณนะครับ นี่ก็ยังอนุรักษ์ไว้ ผู้แก่ผู้เฒ่าก็ชอบมากลวกผัก ใส่ปลาเป็นผักธรรมชาติผักปลอดสารนะครับ กะเพรา อันนี้เป็นกะเพรานะครับ เราส่งเสริมอันนี้ก็เป็นว่าน ที่ปลูก ว่านกระชายดำ
ว่านป่า
นะครับ อันนี้ผักหวานกำลังปลูกแล้วนะครับ นี่ตะไคร้กอเดียวนี่ก็กินไม่หมดแล้วทำไมต้องไปซื้อครับ สามเก่งแล้วก็มี ข่านิดเดียว ก็มัดละ10 บาท20 บาทเนาะ ดูดิครับยานาง เป็นชุมชนต้นแบบ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ของปี 58 นะครับ แล้วก็มาเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตถี ปี 61 นะครับ อันนี้เป็นกระเจียวหวาน ของ ชุมชน แล้วก็ข้างบนก็เป็นผักติ้ว นะครับ